โอ้โห
เกือบแล้วสาวกึม
แม่สิ ดู
มีแต่อาวุธเนาะ
ได้แล้ว อืม
ใส่น้องเตี้ย
ปาดเสือน้องเตี้ย
ดำมาเลยบ่อยสว่างผ่านอยู่บ่จะไปเป็นลูกไผ่เป็นเมียเท่าแจกนี่ผ่านอยู่บ่
ถามน้องเตี้ยปานให้น้องเตี้ยเนาะ
ฮะ
สำหรับน้องเตี้ยนะผ่านแล้วแต่ว่าผู้ว่าลูกชายสว่างที่ผ่านหรือบ่เนาะ
ที่จะข่อยได้บ่มีเงินแต่งน้องเตี้ย
เออ
เอาน้องเตี้ยทุกข์เลยนะน้องเตี้ยเอาน้องเตี้ยทุกข์เก็บแต่ทาน
บ่มีครับ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หักเพลงเบิร์ดสุกูสู่คนเนาะกะพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็ยังอยู่ ตุบน้องเตี้ยอีกคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องกะตอนนี้สว่างสิไปยกทานช่วยน้องเตี้ยกับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะทานร้อยกระสอบพี่น้องเอ้ยช่วยเพิ่นก่อนเนาะ
มันสิบ่ตกบ่นี่เนาะมันมันสิบ่ตกบ่คือ มันบ่เบิดบ่คันว่าเอาประมาณสามแถวสี่แถวนี่
ยกหลายได้หลาย
เออพี่น้อง
สลายบ่ยกเป็นบ่ได้
โอ้ให้สว่างเอาก่อนเนาะเดี๋ยวสาวลาจะเอาที่หลัง
เอาน้องเตี้ย
มันควันเนาะก็ต้องใส่ผ้าปิดปากมันบ่สว่างอ่าอ่าได้จักสอบแล้วเจ้านะ
สามแม่นบอก
อืมอยากได้ลายกันยกลายเด้อ
นับ เจ้าก็นับให้ข่อยแน่
<laughs> กันจะได้ชิปสอบก็ยกชิปสอบ
เบิดบ่เนาะข่อยสอบ
สว่างเงือก่อนบ่บ่ายเออนี่จะสอบแล้วสว่าง
หาสอบแล้วเพิ่นว่า
เฮ็ดสว่างว่าย่อหลายได้หลาย
สิบสิบสอบแล้ว
ย่อหลายได้หลายเฮ็ดสิเอามาเงินไปเงินมันเฮ็ดเอาโลดห่าวแล้วบัดนี้ห่าวเศร้าบ่ลูกสบายดีอีกเทื่อหนึง
อืมสบายดีน้องเตี้ย
โอ้โห มือดำอาทาไปให้แม่กินหน้าเบิ่งน้องเตี้ยเฮ็ดงานขยันส่ำใด
หาใจหอบๆเลยลูกสาวบัดนี้
แม่น มันสิบ่ตกบ่เหรอ
ระวังเด้อสว่างเอาบ่เป็นนะมุนออยเนาะ
เออคนเรามาเป็น
อืมเฮ้เฮ้เฮ้
ปาดเถอะ
น่ะ
เอาเฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
มีดตกลงมาเสียบ
เอาเอาไว้บนอื่นมีดนะ
เสียบขา
จากไว้ขนาด
โอ้โห
เกือบแล้วสาวกึม
แม่สิ ดู
เตี้ย
ได้แล้ว
มีแต่อาวุธเนาะ
อืม
ใส่น้องเตี้ย
ปาดเสือน้องเตี้ย
ดำมาเลยบ่อยสว่างผ่านอยู่บ่จะไปเป็นลูกไผ่เป็นเมียเท่าแจกนี่ผ่านอยู่บ่
ถามน้องเตี้ยปานให้น้องเตี้ยเนาะ
ฮะ
สำหรับน้องเตี้ยนะผ่านแล้วแต่ว่าผู้ว่าลูกชายสว่างที่ผ่านหรือบ่เนาะ
ที่จะข่อยได้บ่มีเงินแต่งน้องเตี้ย
เอาน้องเตี้ย
เออ
บ่มีครับ
ทุกข์เลยนะน้องเตี้ย เอาน้องเตี้ยทุกเก็บแต่ทาน
เนาะ
ตกไป ไปน้ำทานป้าแน่นอน
สิตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สว่างมาครึ่งให้
แบบรอด
นี่เป็นลูก
ลืมตัวลุ่มพอนะ
เออ
บาดมันสิบ่ตกบ่นี่
บ่ตก
อ่าพี่น้องเอ้ย
ใส่เป็นนะบ่ตก
ต้องได้เอาเสือกมัดแน่เนาะ
แม่น
สบายบ่เฮ้ยเชียว
ตัวเพื่อนเนี่ยมัน
เสือกก็บ่ได้เอามาก็มีแต่ขอเสือกแม่ค้าเพิ่นแน่เนาะ
กิ่งลง เสื้อผ้าเพื่อจะมีล้อเป็นหมัดผ่านก็เราเอาขาอย่างเงี้ยคือได้สว่างเลย
ขาสั่นก็มีประโยชน์ได้เพิ่นเนาะ
ขากึ่งขึ้นเลยได้เราเห็น
เออขาใส่เลยเนาะน้องเตี้ยเนาะ
เอ็ด บริวันได้คาสั่นทีกันเอ็ดเอ็ดขาเราขึ้นเฮ็ดขาเราห่านเอ็ดนั่น
ใส่
อ่าใส่
ใส่เข่าเด้อขึ้นเนาะเนาะ
เออใส่ขาเป็นพลังเนาะ
เอ้ยบัวเนี่ยต้องวางเลย
น้องวางเอง
น้องวางใส่ยังน้องวางใส่ก้นดันบ่
วางใส่ว่าน้องเตี้ย
เอ็ด
สอบตัวนี้มันใหญ่เลย
จักเหมือนแม่จีน่าว่าสิมาหาหาน้องเตี้ยน้องเตี้ยแกงหน่อไม้สุกกินเด้อน้องเตี้ยเด้อ
ดีใจว่าแม่จีน่าสิมาหาอีกเด้อ
อยู่ใช้บ่ได้เจ้าหาหน่อไม้แต่เก่านะทางหลังผู้บอลแดงนะ
เรือพี่ไปทราบ
หุ้ย
อ้าวอยู่ไปซ่า
ผีปลาซ่าว้ายย่านในข่อย
พิซซ่า ไปจิกล้าไปน้ำพิซซ่าลายบ่หน่อไม้นะ
มันเจอกับมีมันเจอกับบ่มี
อืม
ไปคนเดียวนะ
บุก
โอ้นี่
ระวังงูเด้อสว่าง
บุกไหม
ฟาดบุงปีกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าดียังสิเป็นซากมันเนาะ
เอาเงาเงาเงาต่อยกัน สู้สู้โอ้
อ้าพี่น้องเอ้ย
ฮะ เห็นบ่ของเตี้ยศูนย์เลย
สิไปฝากน้องน้ำคิงแน่ ฝากน้องมะนาวแน่เพิ่นว่าเอาไปโบสถ์แน่
อืม
เอาลงวัดแน่แล้วแต่
ก็ได้ยินทั้งน้องมะนาวเพิ่นก็จมอยู่เนาะว่ามีทานใช้เพิ่นก่อฟืนเพิ่นว่า
อ่ะวัดเอาลูก
อืมก่อ
วัดก็
เออ
ฟืนบ่
เฮ็ดคือเฮ็ดกินบ่เอ้ย
หึ
หลวงหลวงพ่อเพิ่นก็เฮ็ดกินบ่
เดี๋ยวเปิดทำเจ้าจะใช้ลงวัดผมไม่ได้ลงวัดหลวงพ่อผมไม่ให้กินบ่สัก
แต่เฮ็ดคือกันได้ต้มเท
ต้มน้ำต้มในเนาะ
เอ้าตกกระเพกก็ว่าหมอไฟฟ้า
เนาะ
อืมมันใช่มันเนี่ย
แล้วก็ปิ้งหันปิ้งนี่เด้
พี่หยังว่าปกติก็มีแต่ไม่ออกลงคำเขาเนาะ อันนี้เขาก็บ่ฮู้อ๋อน้องเตี้ย
เออ
หรือว่าไปปิ้นว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะสิ้นสันงัวลงไปบ่
หายใจเศร้าหอบๆเศร้าเมื่อยก่อนดะเศร้าเมื่อยก่อน
เออจันว้าขัน
เศร้าเมื่อยก่อน
ลงมา
ใช้ไปกินน้ำใช้น้ำดิ
ได้จักสอบเลยสรวม
ทั้งเบิดนี่มันลอยสอบเด้
ทางเบิดนี่ร้อยสอบบ่
แม่น
ก็ยังสองสี่หก
อืม
โอ้ยังหลายอยู่เนาะ
หนึ่งสามสิบสอง
สามสิบบ่
เลย
อืม
น้อยเดียวเนาะร้อยสอบเนาะคือน้อยเดียวหนึ่งเนาะ
เพิ่นเลี้ยงเป็นระเบียบเด้
น้องเต้เมื่อยว่าวันนี้
เลย
โอ้ยแต่อีตนน้องสาวข่อยพุ่นลูกสาวข่อยเคเวียกนะยิ้มเซ้ยไม่ไม่เคยหวั่น
อืมอืมขนาดเมื่อยก็ยังยิ้มเนาะวาด
เหนื่อยแค่ไหนเขาก็ยิ้มแมนอารมณ์ดี
นี่เจ้าที่กองอยู่เฮาเถอะ
ถ้าจะอากาศเย็นๆเนาะมันนี้เนาะน้องเตี้ย
เลย
ไปไหมสว่างสลายเจ้า
โอ้ยเป็นมือกล้องให้สว่างอยู่
แม่นบ่
แม่น
ว่าบ่ต้อง ต้องเอาอันรางวัลให้สาวลายสว่างเนาะเราเป็นคนคนซอยเนาะลายกระหมู่
ให้คอยนี่คอยเป็นคนคน
อืม
ป้าเถียนำกะหลายเนาะพี่น้องก็ต้องเก็บขึ้นอีกนี่
สว่างเราเราก็สิโทษนะเราเคยเห็นหน้าได้สาวลาย
แม่น
อ่าลูกสาวนาได้สะ
แต่ว่าคอยมีแห้งผลักดันที่จะย่องนี่คนเดียวบ่ได้เลย
อ่า
โอ้สุดยอดดีเนาะสว่างนี่
จังไงเจ้าชุมเจ้าย่องเอาเอาเทื่อละซองห่วย
เปิดไว้พอ
ไว้ปัญญาเนาะน้องเตี้ย
เลยสอบ
ฮะ
ถ้าจริงบ่เอาขึ้นสูงปานนั้นก็น่าสิเบิดอยู่
แม่นมาเบิดเดือดสรวม
แม่น
บ่กันมาใช้แถวละสหาบ่หมด
บ่เบิดบ่
แถวละสหาหมดสอง
บ่เพราะว่าคือใกล้สิเบิดแล้วทานน่ะ
แม่น
บ่หมดกับพี่เราได้ฮะแถวละสหาพอดีได้
อ๋อหมดก็พอดีเลยเนาะ
เราเคย เราเคยเห็ดแต่สลายจะต้องเข้าใจเราเคยเห็ด
อ๋อ
พอดีร้อยเดียวพอดีเต็มแถวละสหากันใช้บ่ใช้แถวละสหามันสิเหลือ
อืม อืม
อัดเลยบ่
บ่จะได้คนอัดก็ได้
อัดมันสิได้บ่เฮาตู้เอาขึ้นก็อย่ามันบ่เข้าเนาะ
อย่ามันเอาเข้าได้บ่ได้
เราจะละมัน
แม่นแม่น
บ่อันมันบ่งะพนันว่ามันแพงดิ
ของเรามันแข็งกว่าของเราของเรามันเปื้อนเลยของเรามันแบบว่ามันหลุดเลยมาเอา
อัดอัดก่อนอะขอยอัดกระลอมกันจะสลายข่อยเออตั้งก็ได้มึงเด้อ
ก่อนเอาเฮ้ย อัดก่อน
อ่าสว่างให้ข่อยช่วยบ่ช่วยสว่างเพิ่นยกแล้วพี่น้องป้าเธอบัดบัดที่สาวลายยกบ่ใช่ยกขึ้นสูงเด้อบัดนี้
พยายามบ่ได้เนาะ
มือข่อยดำเลย
บัดที่ข่อยยกบ่ใช่ยกขึ้นสูงได้เนาะบ่ได้เอาเอาเข้าเด้อคือน้องเตี้ยบ่ได้เด้อบัดนี้
นี่ไง
ไปใส่เสื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออเปลี่ยนสาวลายเนาะยันสาวลายอยากให้เด้ของแนวเราเรายืนอยู่แล้วไม่ได้ออกกำลังกาย
ถ้าไอ้พี่น้องเอ้ยคันว่าไผบ่ยกก็บ่ได้ว่าซั่น
อ่า
เอาลง
ได้
เอาลายประมูลต่อป่ะ
ว้าวเกิดว่าไปบ่ยกบ่ได้ได้บ่ยกตัวสว่างได้เป็นเสากระสอบได้จักหวัด
เออ
เตรียมเมื่อยเลยเถอะ
เตรียมมือแล้ว
น้องเตี้ยเมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วว่าน้องเตี้ย
ยังแต่น้องลายยังบ่ทันได้
มันยังคือเศร้าของมึงฮะมาบักนะ
เมื่อยแล้ว
น้องไล
น้องลายน้องลายบ่อยากขึ้นว่าดอก
เออ
อันนี้เนาะลูกสาวนาอยู่กับตายนี่
เอาไว้เอาไว้ทางใดก็ได้วะนี่
ไปนั่นก็ได้แล้วเราคือไปจัด
ได้ได้ได้จะขึ้นจัดเนาะ
น้องเตี้ยกันนางเศร้าเมื่อยว่ะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้เป็นหยัง
วันเสาร์เนาะเจ้ากะ
วันเสาร์บ่
หยุดแต่วาน
โรงเรียนมาคนเรียนพิเศษวะ
เจ้าเรียนพิเศษเนาะไปได้แม่ไปโทรมาหาบ่คือว่าในแม่เอ้ยฝากเงินมาให้ซื้อรถจักรไปโรงเรียนเนี่ยบ่มีรถจักรเสือคือว่าเนี่ย
ก็บ่ได้เงิน
เอาไปงานเลยจังบ่ได้เงิน
มาซะเลยดิ
เออมาซะมาเฮ็ดข้าวทาน
มามามาพ้นทานนี่
มาค้นทานซะน้องเตี้ยซะคำบ่ได้เงินได้คำ
เฮ็ดงานบ่ได้เงินนี่มาซะบอกแม่ฉันเด้อ
แม่บ่รู้สึกกลุ่มเบานี่
แนมใช้กึมเบาแน่ลูก
เจ้าเจ้าคือบ่บอกแม่เจ้าว่า
ฮะ เมื่อยคักปันยังบะนี่
บ่ได้เงินละมาซะมาเฮ็ดเพียกซอยข่อยนี่ว่าสิ
ไปบ่มา
แน่อยู่เนี้ยบุญประโยชน์ทำงานบ่ได้เงินเนาะต้นนึกว่าลูกตรงนี้
ไปถามเงินที่รถจักรมันมีแต่บอกว่าออกรถเลย
ถามถามมาซื้อรถจักรให้ลูกออกโรงเรียน
บอกเลย
มาสั่งว่า
อืม
เนาะ
เพิ่นให้ลูกออกเฮ็ดจังไดบาด
บ่มีเงินมันว่ะ
น้องเตี้ยน้องเตี้ยบ่เออแม่บอกออกเฮียนเจ้าว่าได้บัดนี้
นี่แม่บอกให้ออกเฮียนนะฮะ
บ่ออก
ฮะ
บ่ออก
เป็นหยังแนมกล้องพ่อเว้านะเป็นหยัง
บ่ออก
บ่อยากออก
เออ
เจ้าสิเอารถได้ใส่ไปโรงเรียนแต่เจ้าบ่มีรถขี่
กันนะป้า
ไปนำป้า
เออ
อืมโอ้ยเนาะพี่น้องผู้เฮียนเก่งปัดขาดเขาเอิ้นขาดจังไดขาดเขาเอิ้นขาดหยังสว่าง
ขาดเงินขาดรถ
บ่แม่น
ขาดยังฉัน
การเรียน
ขาดขาดทุนการศึกษาบ่ขาดหยังว่าเขาว่าบ่เป็น
เออ
เคยก็ชื่อว่าคือสว่างขาด
ทุกอย่างมันต้องไปด้วยเงิน
อืม ขาด ขาดทุนทรัพย์ขาด การส่งเสริมเนาะขาดหยังหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้
เขากึ่มก็เลยไม่เอาซ้ำมาหนักกับเพื่อนลายมือเดี๋ยวยังจะมาตัวจะไหนคล้องเลยบ่เจ้าบ่ใครตัวบ่
ฮะ
เจ้าบ่ใครตัวบ่สิมาเอา
เชื่อมันในแม่กึมบ่
สวัสดี เออได้หักข่อยคำได้คำนั้นได้อเราบริยากแล้วเราน่ะหมู่เราหลายคนช่วยเหลือสมทบกันมาหลายๆคนเนาะเฮ็ดธุรกิจ business อยู่อเมริกาบ่รู้หมู่คนช่วยเหลือมานะถ้าเพิ่นว่าคำใดละคำนั้นเลยเอเซลา
ยังเอเออยู่บ้านนี่
ยังละบัด
เมื่อยแห้งอีหลีบ้านนี้ลูกข่อย
จินตลาบ่ซะ
เจ็บเจ็บแอวบ่
ฮะ
เจ็บแอวบ่หรือว่าแอแอน่ะ
อืมเด็กน้อย
เป็นจังซั่น
เมื่อย
เอาเมื่อยว้า
เออ เด็กน้อยที่เวียกหนักก็เมื่อยได้สว่างสลาย โอ้ไม่เฒ่าอะเนาะสู่ชีวิตขนาดแต่อีต้นละไม่เฒ่าอะนะ
แม่เฒ่าเพิ่นแข็งแรงอยู่แล้วเบิ่งหน้าเพิ่นก็มีสีสัน
แดงหุ่นๆจิ
ที่ฉันอยู่ได้
แม่น สีสันหน้าสีชมพูองตรงอยู่
เราก็หาไข้แน่นี่เลือดสมองบ่เพียงพอ
เป็นหยัง
หื
หาไข้แน่นี่เลือดสมองบ่เพียงพอ
อืม
เลือดสมองบ่เพียงพอ
แม่น
สร้างว่าแท้
เลือดเป็นเราเลี้ยงสมองบ่เพียงพอสะบอ
แม่นบ่ได้มีเลือดในสมองเลือดมีแต่เลือดขาว
เส้นเลือดตีบบ่หรือว่าจั่งใด
มีแต่เลือดขาวคนน่ะ
เอ้าคือสร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ย
อืมทางพ่อเฒ่าบัดเป็นนั่นมักไข้หลังเนาะ
ลงนี่ก็ได้
ต้องกินพวกอาหารเสริมเนาะนี่พี่น้องเนาะ
ทางแม่เฒ่าบัดบ่มีเลือดในสมอง
เป็นเราเลี้ยงในเลือดเพื่อนเลือดไปเราเลี้ยงสมองบ่ทันระวังได้เลือดเป็นือัมพฤกษ์อัมพาต
อ ม
มันคือบัดมันเมื่อยเมื่อยมากนั่นแบบว่าบ่ได้จักหยังเลย
น้องเตี้ยหัวขวัญน้องเตี้ยเพิ่นก็เปื้อนเนาะพี่น้อง
ตายเพิ่นเลย
อยากวิ่งไปเลยเนาะ
แม่น
พอไปเตะชนค่ะบะ
ระวังล่มเวลาเก็บถ่านร้อนเนาะคุบล่มคุบถ่านนะ
แมน ตายเด้เนาะ
ปาดว่าอยากสิคิดภาพได้เขาหน่อย
โอ้สว่างไหมความสลายวะเด้
เอาเวลาเก็บถ่านเนาะ
หน้ามืดเนาะมันเมื่อยเนาะ
แม่น
เวลาเก็บทานถ้าเก็บซอยเจ้าสะ
ลานน้อย
น้องเตี้ยบ่
น้อย
เบิ่งเอาเด้อเด้ออันลูกอยู่เมืองไทยกับฟังเด้อแม่นะจะคิด ไปมือใดเนาะฟังเฮ็ดเวียกเฮ็ดทุกข์เฮ็ดตั้งใจหาเงินเก็บเงินไว้ให้แม่นี่กว่า พอได้รถจักรขี่พอให้น้องเตี้ยไปเรียนหนังสือต่อ อาศัยแต่แม่กับน้ำมือเฒ่าเด้ทางกายบ่แข็งแรงจัก
ไปล้างมือเพิ่นว่าเนาะ
เออแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่สำบายเด้พี่น้อง
อืมล้างจับเทื่อปาดเสือลูกสาวข่อยเปื้อนพี่น้องเอ้ยเสื้อบ่ชุดปักใหม่ๆบัดนี้ข่อยบอกแล้วว่าเปลี่ยนชุดเก่าก่อน
ไม่ใส่ใส่นะเพราะ
ซักออกอยู่บ่นี่
เออ
กำลังย่อบางใจได้บ่ค่ะอยู่
อืมล้อเพิ่นก็เตี้ยจับเจือเนาะพี่น้องเนาะล้อบ่คืออิหยังเพิ่น
หล่อเลยเจ้าว่าจ้ะ
คิดว่าบนดินของน้องเตี้ยอาบน้ำ
อืมหล่อเพิ่นตีนตัดเนาะ
ถ้าเป็นขางได้อยู่ขางเบิ่ง
โอ้คักเนาะแต่ว่าล้อตีนตันนี่มันอยากนักได้แต่ก็ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเวลาสุกนี่มันสิฝืด
บ่นี่นี่นะได้บ่นี่ค่ะ
ร้อยศพก็พอดีเนาะสลายพุ่น
อื
คนเราเกิดมากระสู่ชีวิตอาอาศัย
มแม่น
พุ่นแม่ยายเพิ่นเคยอาทานขึ้นรถเนาะเพิ่นก็ย่อรถพุ่น
คนว่างเนาะก็บ่ได้ มันหวาน
ทางผัวเพิ่นมาเฮ็ดบ่ได้เนาะก็ต้องแบบเพิ่นก็ต้องเฮ็ดทุกอย่างแทนผัวพี่น้องเอ้ยพู้นป๊าดโอ
ไม่ค่อยขึ้นบ่ อ้าโธ่เป็นสู่ชีวิตขนาดไม่เท่าต้องเสียปิน
้
มาเสื้อกูเห็นมีเสื้อเธอเห็น
อ่านแข้งขาวอ่อนลอดอยู่บัดนี้ อืมใส่ครีมอย่างนี้เนาะ
ถ้ากินทาน
สุดยอดสุดยอด ใส่ขี้ไม่ร่วมจ้ะบอกเพิ่นเด้อเออยิ้มตลอดชมว่าสู้ชีวิตน้องเตี้ยสู้ชีวิตคือเพิ่นว่าเนาะตั้งฉายาให้พี่น้องเอ้ยสิเมื่อยส่ำใดก็ยิ้มสู้เพิ่นว่ะ
ท่านก็ขึ้นเต็มรถเรียบร้อยเนาะเมื่อบ่บัดนี้
ตั้งชื่อชื่อให้เราใหม่น้องเตี้ยสู่ชีวิตเนาะเท่าไรเนาะ
หืม
แม่น
เราจะใช้ชื่อทำไมเอาบ่
เอาบ่เด้อ แม่กึมสิเปลี่ยนให้นะตั้งชื่อใหม่ให้
เป็นหยังคือว่าบ่เอา
เตี้ยคือเก่าหืม
น้องเตี้ย
น้องสูงซะสะ
เอาเตี้ยคนเดิมบ่ซะฮะ เสียงแมวไป
นั่นเก่าวัวงอกติบ่เปลี่ยนชื่อให้เรา อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าต้นไม้หยังสาหร่าย
อ่าต้นย่างบ่คือต้นหยังอันนี้ต้น
ต้นยางบ่
บ่น้องเตี้ย
ตีเป็ดตัวเป็นดอก
อืมห่มเย็นคักเนาะ
ใช่ตัวนี้
คักขนาดเนาะดินเมืองเตียอยู่อุดมสมบูรณ์ขนาด
อัน แมวไผเชียงแมวไผ
นะครับ
มาแต่ใส่แมวน่ะ
ฮะ
มาแต่ใส่
สอบละสี่สิบพันเนาะสิบสิบ
มาแต่ใส่แมวน่ะ
เอามาป้า
สิบสอบสี่แสนมันแม่นบ่
เออตัวใหญ่เลยอ๋อมันผูกยางมาจาก
สิบสอบ
อ่านี่สามกิโล
สี่แสนร้อยสอบสี่ล้านแม่นบ่สลาย
นี่ก็เป็นกัน
ฮะ
สี่ล้านบ่หรือว่าสี่แสน
น้องเตี้ยว่าจะจะว่าจะว่าน้องเตี้ยว่าว่าร้อยสอบจัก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 เงินจักเงินจักกีบ
สี่ล้าน
น่ะเจ้าได้ยินสว่างแล้วบ่จักกิน
อืม
เอ้า
ว่าได้แม่ได้ร้อยสอบ
ร้อยสอบกับสี่แสน
อือ
ข่อยเคยซื้อน่ะ
บ่แม่น
เอ้าจะมาเถียงข่อยจังไดข่อยจ่ายเงินมา
เนาะสี่
ร้อย
อ่า
แสนได้ร้อยสอบ
สอบสี่แสน
บ่แม่นสี่ล้าน
อืมจีน่าได้จังหวะ
นักกว่าทานเด้อเงินสี่ล้านมันเป็นหน่อยได้ รุ่นกระสอบมันมันเป็นเจียดมันหนักก็เป็นปึกปึก
เอากระสอบมาใส่ดิ
ทานนี่ยังเบาอยู่คันเงินสี่ล้านหนักแท้เลยนางเอ้ยยกไหวบ่
อืม
ไป
ขนาดเอื้อยยังบ่เคยยกเงินสี่ล้าน
อืม
เอ๊แล้วอะ
ไปข่าวคนจะเป็นคนหมัดคนผูกเองเนาะพี่น้องเนาะโอ้สู่ชีวิตขนาดนั้นน้องเตี้ย
ข้อยไปมัดช่อยเพิ่นอยู่หังมัดบ่เป็นยันมัดบ่ถือวิธีพอดีแม่น
พอดีตกกลางทางมันยากเนาะ
น้องเตี้ยไม่เท่าสู้ชีวิตคนวะ
ตกอยู่กลางทางแหละมันสิยาก
เอ้าขึ้นอีกบัดนี่
น้องเตี้ยขึ้นหมัดบ่เป็นบ่นะ
เคยมัดบ่แต่ละเทื่อนะ
เฮ้ย
เอ้าอ่ะถ้าเคยก็เคยอ่ะ
สำลิงสำลิงแล้วมันตกไหมลูกระวังกระสอบกิ้งตกเด้อ
เกิดอะไรขึ้นนะติ
เออตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับน้องเตี้ยแล้วเจ้าสิว่าอีกแล้วสะกึมเลยวะ
หางานให้น้องเตี้ยบ่
ผูกเป็นบ่น้องเตี้ยมัดเป็นบ่
เป็น
อืมบ่แน่ให้มาถามคนมัดคือเก่าไปจับให้ซื้อให้มันตรงกันซื่อๆเนาะ
หนึ่ง มามาแม่แม่แม่
ในลูกเฮาสำนียังนะนอนหลินเกมมันไปเรียกยังไงโตซ้ำสร้างลูกเฮาน่ะ
เออ
ปูนตาดำบัดกันเฮ็ดเรียก
ชมว่าลูกแม่ค้าทานเนาะ
ให้เอาผ้ามาดูเฮ้ย
เรื่องทานนี่เฮ็ดเป็นเบิดทานแบกทานหามทานมัดแม่กระทั่งมัดกระสอบทานพี่น้องเลย
เอาผ้ามาดูบาทนี้
เป็นเด็กสุด
ว้าโธ่ข่อยก็ยอมเจ้าแล้วข่อยก็เพราะว่าข่อยเกิดมากับส่วนใหญ่ก็ใส่แต่ฟืนเนาะก่อไฟก็
ตัดเอาอืม
ทำไมตัด
เอามีดมาอยู่ลูก
พูดมีโตเพิ่นกะ
ป๊าดมีดเพิ่นแต่ละอันก็แต่ญาติพี่น้องเอ้ยปลายแหลมเบิดทุกอัน
ไปเจอสางป้า ได้แล้ว
อืมบ่ตกบ่แบบนี้นะ
บ่ตก
อืมบ่ตก
จะได้มาชมนี่เลยบ่ตก
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องได้นำเงินเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้สาวกึมเพิ่นก็สิจ่ายเงินค่าทานให้น้องเตี้ยเนาะ
แล้วน้องเตี้ยเนาะ
ค่อยคำในพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้เมื่อเลยเนาะเผื่อฮอดก็สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็มื้อนี้ก็มาหาน้องเตี้ยหรือว่ามาเอาทานให้น้องเตี้ยให้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งความหนาฮักหนาชังของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าเก่งเก่งน้องเตี้ยก็ได้ซอยเวียกพ่อเฒ่าไปเฒ่าพุ่น
ไปดึงไป ดึงไปให้มันตรงมันจังบ่เหีย
ก็สว่างก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี